The Hero คนต้นแบบ
กลับเข้าสู่รายการ The Hero คนต้นแบบนะคะ วันนี้เราอยู่ที่ร้านบานค่ะ เป็น coffee shop น่ารักน่ารักที่สุขุมวิทซอย สามสิบหก นะคะ และฮีโร่ของเราก็คือคุณหนิงศรัยฉัตรนั่นเอง เมื่อสักครู่ก็ได้ฟังเรื่องราวที่แสนสนุกนะคะ ตั้งแต่วัยเด็กจนกระทั่งเรียนจบและเริ่มทำงานนี่ต้องถามคุณหนิงว่าจากที่เราได้มีการสั่งสมประสบการณ์ผ่านมา สองสาม เวทีแล้ว แต่การเข้าสู่แวดวงพิธีกรเนี่ยอย่างเป็นทางการและเป็นมืออาชีพระดับแนวหน้าของเมืองไทยเนี่ยมันเริ่มขึ้นช่วงไหนคะ
อืม เอ่อ อย่างช่วงที่ทำ True Series เนี่ยก็ต้องคนที่ติดเคเบิลถึงจะเห็นถูกไหมคะ
อืม
หรือว่า เอ่อ ช่วง เอเปก ก็เป็นแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆที่คนได้มีโอกาสเห็น แต่อย่างน้อยมันก็เป็นชื่อเสียงที่ ที่เราสามารถไปบอกคนอื่นได้ค่ะ แต่ด้วยจาก ด้วยจากว่ากันตนาเนี่ยค่ะเขาจะมีรายการในเครือเขาค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
เอ่อ บางรายการเนี่ยเขาก็จะมาบอกว่าน้องหนิงเป็นภาคสนามไหม เราก็รู้สึกว่ามัน มันต้องลองของแบบนี้เนี่ย
อืม
คือเราอย่าทิ้งโอกาส จะเป็นบทบาทอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ลองฝึกดู ก็เริ่มจากภาคสนามก่อน จนใครจะไปรู้ว่าวันหนึ่งก็ได้ถูกมอบหมายให้เป็นพิธีกรเมนของรายการ Ladies Corner สมัยนั้นนี่ Ladies Corner ดังนะ
ดังมาก
เป็นที่รู้จักเพราะว่าก่อนหน้านั้นก็จะเป็นพี่แบม
ค่ะ ค่ะ
พี่พายอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ แล้วก็ตกมาเป็นสุดท้ายเลยก็จะเป็นหนิงทำ Ladies Corner แล้วก็อีเวนต์เนี่ยที่เข้ามาทำความรู้จักกับอีเวนต์ได้เนี่ยเพราะว่าครูสอน acting ของกันตนาเนี่ยนะคะ ครูน้องพรสุดาต่ายนาวคงรู้จักไหมคะเป็นนักแสดงรุ่นใหญ่แล้ว
ค่ะ
เอ่อ พี่น้องสมัยนั้นเนี่ย โอ้โห อีเวนต์เยอะ
งานเยอะมาก
เอ่อ พี่น้องก็บอกว่าลองไหมล่ะ เดี๋ยวงานเนี้ยพี่เป็นเดี่ยว แต่เดี๋ยวพี่จะขอให้เป็นคู่น้องหนิง แล้วน้องหนิงทำฟรีนะ ก็คือแบบว่าลองฝึกดูใช่
อืม ได้ประสบการณ์
คือก็ถึงจะบอกว่ากว่าจะมาถึงวันนี้ได้เนี่ย ไม่ใช่ว่าทุกอย่างมันโรยด้วยกลีบกุหลาบนะคะ
แต่ดิฉันชอบความคิดคุณมากเลยค่ะ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยอยากจะมาปุ๊บกระโดดเข้ามา
อืม
ถ้าเกิดเป็นทีวีคือหน้าจอเลย
ใช่
ไม่ขอทำเบื้องหลังมาปุ๊บคือดัง
อืม ถูกต้อง
แต่ว่าคนที่จะต้องทำเนี่ยและทำออกมาได้ดีเนี่ยควรจะเรียนรู้ทุกกระบวนการทุกขั้นตอน
เห็นด้วยอย่างยิ่ง
ใช่ไหมคุณหนิงก็ผ่านตรงนี้มา
ค่ะ ก็ผ่านมาหมด คือเรา เราต้องรู้ว่าภาคสนามคืออะไร ถูกไหมคะ เราต้องรู้ว่าการทำสดกับการไม่สด ความรู้สึก และการเตรียมความพร้อมมันต้องต่างกัน
มันต่างกันไหม อ่ะใช่
ถูกไหมคะ
ค่ะ
อย่างเรารู้ว่าวันนี้สด โอ้โห เราต้องอ่านข้อมูลทุกอย่างให้มันเป๊ะอยู่ในหัว เพราะไม่รู้ว่าเกิดอยู่ดีๆมีคิวว่าให้พูดไปเรื่อยๆ จะต้องทำยังไงใช่ไหมภาพไม่มาอย่างเงี้ยค่ะ
ภาพไม่มา เออ ยื้อยืดยืด
ใช่ นี่แหละก็เลยมีโอกาสได้เริ่มพิธีกรอีเวนต์ช่วงนั้นก็คือไปช่วยเขาก่อน
ค่ะ
เริ่มจากไม่มีค่าตัว จนค่อยๆมีทีละนิดทีละหน่อยทีละหน่อยทีละนิดนะคะ แล้วก็ค่อยๆสะสมประสบการณ์ได้
แต่ข้อดีของคุณคือคุณไบลิงกัล
ถูกต้อง นั่นก็เลยเป็นจุดแข็งอย่างหนึ่งก็คือพออีเวนต์เริ่มเข้าเนี่ย หนิงว่าน่าจะเป็น เราน่าจะเป็นรุ่นแรกๆเลยมั้งของ bilingual ซะก่อนอาจจะ
ใช่ จะมีพี่ฮาร์ดก่อน
เน้น ใช
มีพี่ฮาร์ดแล้วก็จะมีอาจจะเป็นครูเคสบ้างนะคะ
่ อืม
และอีกหลายๆคนแต่ว่าจากนั้นก็จะมีคลื่นลูกใหม่อย่างคุณหนิงเข้ามาและด้วยความที่ว่าเราอาจจะมาด้วยพื้นฐานความรู้ที่แน่นกว่าพิธีกรอีกสมัยหนึ่งใช่ไหมคะและภาษาอังกฤษก็เป๊ะแบบนี้
อืม อืมค่ะ อืม ใช่ ใช่
คุณหนิงก็มีงานที่เป็นงานระดับอินเตอร์เยอะมากมาย อยากจะให้พูดถึงการไปทำงานระดับโลก
ค่ะ
เพราะประเทศไทยก็เป็นเจ้าภาพนะคะ ได้จัดงานระดับโลกมากมาย
ค่ะ อืม
ความประทับใจของงานต่างๆที่มีหรือว่างานที่อยากจะมาเล่าให้ฟังมีงานอะไรบ้างคะ
อย่างเอเปกนี่ก็ยังเป็นอีกหนึ่งงานที่ภาคภูมิใจที่สุดในชีวิตนะคะ เพราะว่าเราเราถือว่างานนั้นคืองานเพื่อชาติจริงๆ ค่าตัวไม่ต้องพูดถึง
ไม่ต้องพูดถึงค่ะ
ไม่ต้องพูดถึง อันนี้คือทำด้วยใจรักตื่นกันตีสี่ตีห้าไปอยู่กันที่ศูนย์ประชุมสิริกิติ์จำได้นะคะ
ค่ะ
นั้นก็เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจที่ต้องพูดถึงเสมอนะคะ จริงๆงานระดับระดับโลกอย่างพวกบางกอกฟิล์มอะไรพวกนี้ค่ะ
อืม
international film ต่างๆเนี่ยก็ได้มีโอกาสสัมผัสนะคะเอ่ออย่างเปิดตัวภาพยนตร์ที่ได้มีโอกาสสัมภาษณ์ดาราดังระดับโลกก็อย่างเช่นคุณนิโคลัสเคจ
ค่ะ
นะคะ ซึ่งก็น่ารักมากนะคะ แล้วก็มีอีกหลากหลายคนแต่ว่าทำงานมาเกือบจะสิบสองปีแล้วเนี่ยค่ะอีกหนึ่งงานที่รู้สึกภูมิใจมากที่สุดเกิดขึ้นเมื่อกันยายนปีที่แล้วก็คือคอนเสิร์ตของโรงพยาบาลศิริราช
ค่ะ
เป็นพิธีกรหน้าพระพักตร์เลยหน้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
โอ้
ตอนที่ติดต่อมาเนี่ยโอ้โหไม่รู้จะพูดยังไงดีน้ำตาจะไหลคือเรารู้สึกว่าเลือกเราจริงๆหรอแล้วก็บอกว่าเป็นงานที่พระองค์ท่านจะเสด็จน่าจะเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีมาก
อืม อืม
แล้วก็เราก็โอ้โหทุ่มเทแบบ
ขนลุกเลยค่ะเนี่ย
ขนลุกขนลุกจริง คือตอนที่เป็นพิธีกรเนี่ยเชื่อไหมคะว่าเราได้มองท่านตลอดเวลาเลยค่ะเพราะว่าท่านอยู่ตรงข้ามแล้วท่านอยู่ข้างบน
ค่ะ
แล้วก็ช่วงเวลาที่นั่ง standby คืออย่างเวลาที่มีคอนเสิร์ตไปเนี่ยเราก็ยังได้นั่งตรงข้าม
ตื่นเต้นไหมอะ
โอ้โห ตื่นเต้นที่สุดไม่จะพูดยังไง คือตอนที่เพลงขึ้นนี่แบบตึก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 ปกตินี่ไม่ตึกตึกแล้วนะ
ใจตุ๊บตับตุ๊บตับ ตึกตึก
คือทำมาหลายเวทีจนแบบความตื่นเต้นมันหาย
เออ
แต่งานนี้นี่แบบตึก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 แล้วพอท่านเขาเห็นท่านมาเนี่ยค่ะ
ตึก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 
แล้วท่านยืนแล้วท่านก็นั่งเนี่ย มันบอกไม่ถูกความรู้สึกมันค่อยๆคลายหายไป
อืม
ค่ะจนกระทั่ง
สบายใจยังบอกไม่ถูก
ใช่แล้วเราก็จะได้รับการวอมาตลอดเลยว่า ถ้าหากท่านเสด็จกลับ ก็คือท่านเสด็จกลับ คือท่านเหนื่อยก็ทุกอย่างยังคงต้องรันต่อไป
ค่ะ
แต่ใจเนี่ยไม่อยากให้ท่านกลับ แต่เชื่อไหมคะท่านไม่กลับ ก็คือท่านหยุดจนจบเลยจริงๆ แล้วก็ตอนที่ต้องพูดคำว่า และมาถึงเพลงสุดท้ายแล้วเนี่ย โอ้โห เราแบบเสียงเราสั่น น้ำตาเราจะไหล เพราะว่าเรามีความสุขมากเลย เป็นงานแรกที่ไม่อยากกลับบ้าน
อืม
ไม่อยากให้งานจบ
อืม โอ้โฮโอกาสดีมากเลยนะคะเนี่ย
เราก็รู้สึกว่านี่คือเป็นความเป็นนี่แหละค่ะ คือสิริมงคลแห่งชีวิต บางทีต่อให้เราทำงานที่ยิ่งใหญ่มาแค่ไหน หรืองานที่สตางค์เยอะมากแค่ไหน มันเทียบไม่ได้หรอกกับงานที่มันมีความหมายทางจิตใจนึกออกไหมคะนั้นมันไม่ได้มีใครที่จะได้มีโอกาสทำแบบนี้เยอะๆ
อืม ค่ะ
เราก็รู้สึกว่าเป็นเป็นอะไรที่ปลาบปลื้มที่สุดในชีวิตในชีวิตจริงๆอืม
โอ้โฮ ถือว่า เรียกได้ว่าเป็นสิริมงคลกับชีวิตจริงๆอย่างที่คุณหนิงบอกนะคะอ่ะงานพิธีกรก็ทำ นอกจากนั้นแล้วยังมีเขียนหนังสืออีก ยังมีโปรเจกต์ใหม่จะเป็นหนังสือธรรมะสำหรับเด็กๆอีกด้วยอ่ะเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ค่ะ หนิงเคยเขียนหนังสือออกไปเมื่อประมาณ ห้าหกปีที่แล้วชื่อหนังสือช่างพูดนะคะคนเขาก็บอกว่าทำไมไม่พูดเรื่องไม่ทำไมไม่เขียนเกี่ยวกับการแนะนำการพูดให้มั่นใจเพราะเขาบอกว่าเราเป็นคนพูดเก่งพูดแล้วสามารถ
ค่ะ
convince หรือแนวโน้มคนให้เชื่อถือได้นะคะแล้วก็โอ้แล้วมันจะดีหรออะไรอย่างเงี้ยก็ปรากฏเขียนออกมาก็ได้รับการตอบรับที่ดีนะคะก็ไปช่วยเหลือคืออยากจะบอกว่าหนังสือเล่มนี้ไม่ได้หมายความว่าอ่านแล้วอยู่จะต้องไปเป็นพิธีกรอย่างเดียวนะคะแต่ว่าในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยการพูดก็ใช้ได้คือไปสมัครงานคุณก็ต้องใช้การพูดถูกไหมคะคุณไปขายของคุณจะขายให้ได้คุณก็ต้องมีวิธีการพูดที่ดีเป็นต้นอันนี้ก็เป็นหนังสือที่ช่วยได้แล้วก็มีหนังสือเกี่ยวกับสุขภาพนะคะผู้หญิงญี่ปุ่นไม่อ้วนไม่อ้วนไม่แก่เพราะอะไรอันนี้แปลซึ่งจะไม่ทำอีกแล้วค่ะงานแปล
อืม อืม มันก็ใช้ได้ ใช่ ค่ะ ค่ะ อันนี้แปลใช่ไหมอ๋อ เหนื่อยมาก
เพราะว่าเหนื่อยมากเหนื่อยมากไม่เคยคิดเลยว่างานแปลหนังสือจะเหน็ดเหนื่อยขนาดนี้นะคะเดี๋ยวเราให้
ค่ะ
expert เขาทำไปดีกว่าแต่ว่าก็เป็นอีกหนึ่งงานที่ได้แปลแล้วยังได้ความรู้ดีๆใช
ก็คือเราต้องลองใช่ไหม อย่างที่คุณหนิงบ่อก
ว่าอย่างที่บอกคือเอ่อนอกเหนือจากรู้ว่างานแปลเป็นยังไงแล้วเนื้อหาของหนังสือที่แปลเนี่ยเป็นประโยชน์มากทำให้เรารู้ว่าเออทำไมผู้หญิงญี่ปุ่นเขาถึงได้สุขภาพดีแข็งแรงอายุยืนนะคะ
ค่ะ ต้องไปอ่านกัน
ต้องไปอ่านยังมีอยู่นะคะยังมีกันอยู่แต่ว่าล่าสุดเนี่ยค่ะพอเรามาเป็นแม่เนาะหนิงเชื่อว่าคุณฮันนี่เองก็เหมือนกันพอเราเป็นแม่เนี่ยมันเหมือนกับเราก็มีแรงบันดาลใจอื่นๆอยากจะทำอย่างอื่นให้มันมากขึ้นนะมันเหมือนพละกำลังรู้มาจากไหนปกติก็จะต้องอ่านนิทานก่อนนอนกันวันนึงสี่ห้าเล่มจนแม่เหนื่อยบอกว่าพอกันเนอะแม่ง่วงมากแล้วก็อยู่ดีๆปิ๊งขึ้นมาว่าเอ๊ะทำไมเราไม่เขียนนิทานเคยอ่านนิทานให้ลูกชื่อแบบกุ้งกิ้งไปหาหมอฟัน
อ่าเคยพวกแบบว่าที่สอนอะไรนิดนึง
นะอะไรแบบว่า อ๋อสอนเรื่องจริยธรรมโดยที่มีตัว main ตัว character กุ้งกิ้งไปนู่นกุ้งกิ้งไปนี่เรารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเราไม่เอาเป็นเบลล่าไปนู่นไปนี่บ้างแต่ว่าไปนู่นไปนี่ก็อาจจะไปซ้ำคนอื่นก็สังเกตเห็นว่าของเมืองไทยเราไม่ค่อยมีนิทานธรรมะ
อืม
ถ้ามีก็น่าจะดีเนาะแล้วเอาธรรมะแบบง่ายๆเด็กๆอ่านง่ายก็เลยสุดท้ายก็เตรียมทำเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นสี่เรื่องก็คือมีเบลล่าไปตักบาตรเบลล่าไปเวียนเทียนเบลล่าไปวัดเบลล่าทำสมาธินะคะ
โอ้โห
ซึ่งอันนี้ก็เหนื่อย
เบลล่าเป็น main character
เขียนไม่เท่าไหร่ต้องมานั่งแปลอีกแล้วแปลเรื่องธรรมะนี่ไม่ใช่ง่ายนะโอ้นี่ก็
ใช่ใช่แล้วให้ถูกต้องด้วยนะ
เพิ่งเสร็จใช่ค่ะเดี๋ยววันเปิดเนี่ยเดี๋ยวจะเชิญฮันนี่ไปด้วยพาลูกไปด้วย
โอ้โอเคยินดีมากๆ
นะ
โอ้ อันนี้ก็จะเป็นโปรเจกต์ใหม่ติดตามกันได้นะคะ
อืม
เป็นหนังสือธรรมะสำหรับเด็กๆนะคะ
ค่ะ
เชื่อว่าถ้าเด็กๆเนี่ยได้รับการปลูกฝังให้มีธรรมะในจิตใจตั้งแต่เด็กๆเนี่ยจะโตมาเป็นคนที่ดีและมีคุณภาพ
เห็นด้วย ค่ะ
นะคะอ่ะนอกจากนั้นแล้วคุณหนิงยังเป็น ambassador ให้กับผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะเพราะเป็น
ค่ะ
super mom
อืม
นั่นเอง เพราะ super mom เนี่ย งั้นขอถามเกี่ยวกับการเป็นคุณแม่
ค่ะ
ได้ยินว่าวันๆเนี่ยงานก็ยุ่งอยู่แล้ว พิธีกรนี่บางทีวันละสาม
อืม
job เต็ม max เลย
อืมอืมอืม
แต่ยังมีเวลาให้กับลูกๆ และพี่โบ๊ทอีกด้วย คือคุณสามี
ค่ะ
ทำอะไรกันบ้างคะ เป็นกิจกรรม
ก็ถ้าหากว่ากิจกรรมในครอบครัวเนี่ยอย่างตอนลูกยังเล็กอยู่นี่ก็ต้องไปจิมโบรีนะไปเที่ยวต่างจังหวัดไปเที่ยวทะเลก็สรรหาอะไรที่มันช่วยเสริมพัฒนาการของลูกได้นะคะตอนนี้ลูกไปโรงเรียนแล้วก็ค่อยแบบว่าเออสบายขึ้นนิดนึงสบายตอนนี้ปิดเทอมต้องมาสรรหากิจกรรมทำกันอีกแล้วนะคะแต่
สบายนิดนึง
ทุกช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกันที่บ้านเนี่ยหนิงก็สรรหากิจกรรมต่างๆเพื่อเป็นการเสริมพัฒนาการของเขาและหนิงคิดว่าแม่สมัยนี้เป็นกันหมดคือ อยู่เฉยๆไม่ได้
คือกลัวลูกจะตามคนอื่นไม่ทัน
รู้สึกผิด ใช่รู้สึกผิดแบบว่าไม่ได้ทุกอย่างต้องเป็นการเสริมความรู้กันตลอดเวลาแต่เราก็ต้องสรรหากิจกรรมที่เด็ก enjoy ด้วยนะคะเอ่อตอนที่คลอดลูกใหม่ๆเนี่ยโหอินกับลูกมากคิดว่าฉันจะไม่ทำงานละ
อืมได้ยินอยู่ว่าจะจะไม่ทำงานจะไม่รับแล้ว
ฉันเลี้ยงลูก จะจะทิ้งให้หมดเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าเอาเข้าจริงๆเนี่ยเราก็มานั่งคิดว่าแหมเราทำงานคือคุณฮันนี่ก็ทำงานคล้ายๆเราเนี่ย บางทีเราทำงานแค่ชั่วโมงนึงนะค่าตัวเราเนี่ยมันมันเหมือนเงินเดือนใครสักคนนึกออกไหมคะ
ใช่
แล้วเรามีโอกาสตรงนี้เราเราน่าจะคว้าไว้แล้วก็เราก็คิดว่าเงินที่ทำก็เก็บให้ลูกเพื่ออนาคตของลูกก็เลยกลับมาหาเงินใหม่
ถูกต้อง
<laughs> แต่ว่าช่วงเวลาของการหาเงินก็ไม่ได้ทิ้งลูกนะคะคือ
ค่ะ
เห็นอย่างเงี้ยอยู่อยู่บ้านก็เป็น full time mom คือเลี้ยงอาบน้ำอืม
เพราะว่าจริงๆงานลักษณะนี้อาจจะโชคดีตรงที่ว่าไม่ใช่เก้าโมงถึงห้าโมงคือแป๊บๆแล้วก็เสร็จก็มีเวลาไปทำอย่างอื่นกับลูก
ใช่ใช่ ซึ่งหนิงว่าอย่างนี้อาจจะเหนื่อยกว่าไหมอะแบบอย่างเราอะเพราะว่าคืออย่างหนิงสังเกตคนที่ทำงานออฟฟิศนี่มีลูกคนที่สองที่สามที่สี่กันนะเพราะว่าตกเย็นก็แค่แบบอ้าลูกเข้านอนกันใช่ไหม
มันก็อาจจะมีข้อดีข้อเสียต่างกันไปแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเรารักในสิ่งที่เราทำคุณหนิงก็รักในสิ่งที่ตัวเองทำแล้วก็ทำออกมาได้ดีเบลล่ามองคุณแม่แบบนี้เบลล่าคิดไหมคะว่านี่แหละจะต้องเป็นแบบมามีให้ได้
อื ม ใช่ แน่นอนเลยเพราะว่าหนิงเนี่ยกระเตงลูกไปไปดูหนิงทำงานตั้งแต่เล็กสมัยก่อน
ตั้งแต่รถเข็นเลยค่ะดิฉันเห็นนะคะ
ตั้งแต่รถเข็นตั้งแต่ให้นมลูกกันหลังเวทีแล้วก็อาจจะเข็นลูกไปเราก็ขึ้นเวทีไปนะคะเขาหนิงว่าเป็นสิ่งที่ดีคือลูกเข้าใจว่าทำงานคืออะไรนะคะแล้วก็อยากให้เขาเห็นว่าที่เราไปทำงานมันมันมันก็คือเพื่อตัวเขาเองค่ะเราพูดเสมอเลยว่าเราไปทำงานเหนื่อยแค่ไหนเนี่ยนะคะก็เพื่อลูกก็ถามเขาตอนนี้อยากเป็นอะไรเขาบอกว่าเขาอยากเป็นนักร้อง ซึ่งแม่ร้องเพลงไม่ได้เลย
อาจจะเห็นคนอื่นเพราะเดี๋ยวนี้มันมีเวทีอะไรมากมายโอ้โหคุณหนิงก็ต้องหนักหน่อยนะคือต้องเลี้ยงลูกออกมาให้ดีมีคุณภาพและเป็นคนดีของสังคมนะคะแต่วันนี้ทางรายการมีดอกไม้สวยๆนะคะจากมิสลิลลี่ส่งตรงจากกรุงเทพทุกช่อทั่วไทยนะคะกับคุณหนิงขอบคุณมากๆเลยนะคะที่วันนี้มาเป็นแขกรับเชิญของเราใน
อืมใช่ อืม ค่ะ ขอบคุณค่ะ
The Hero คนต้นแบบนะคะนี่ก็คือที่มาเรื่องราวที่น่าสนใจของพิธีกรมืออาชีพแบบนี้ใครที่สนใจนะคะว่าอยากจะเป็นคนพูดเก่งหรือว่าก้าวเข้ามาในเวทีลักษณะนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยากแต่ว่าเราต้องรู้ตัวตนของเราเราต้องฝึกต้องขยันนะคะและใครต้องการความรู้ทักษะเสริมเนี่ยไปหาหนังสือช่างพูด
อืม ใช่ค่ะอืม
มาอ่านกันได้นะคะจะมีเทคนิคดีๆมากมายเหลือเกินวันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะทางรายการก็ต้องขอขอบคุณคุณหนิงอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามเจอเจอกันใหม่ในคราวหน้านะคะวันนี้เราทั้งสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ทำงานมาเกือบจะสิบสองปีแล้วเนี่ยค่ะอีกหนึ่งงานที่รู้สึกภูมิใจมากที่สุดก็คือคอนเสิร์ต ของโรงพยาบาลศิริราช
ค่ะ
เป็นพิธีกรหน้าพระพักตร์เลยหน้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
โอ้
แล้วก็เราก็โหทุ่มเทแบบ
ขนลุกเลยค่ะเนี่ย
ขนลุกขนลุกจริงคือตอนที่เป็นพิธีกรเนี่ย เชื่อไหมคะว่าเราได้มองท่านตลอดเวลาเลยอะตอนที่ต้องพูดคำว่า และมาถึงเพลงสุดท้ายแล้วเนี่ยโอ้โหเราแบบเสียงเราสั่นน้ำตาเราจะไหลเพราะว่าเรามีความสุขมากเลยเป็นงานแรกที่ไม่อยากกลับบ้านไม่อยากให้งานจบ
อืม อืม โอ้โฮโอกาสดีมากเลยนะคะเนี่ย
เราก็รู้สึกว่านี่คือเป็นความเป็นนี่แหละค่ะคือสิริมงคลแห่งชีวิตบางทีต่อให้เราทำงานที่ยิ่งใหญ่มาแค่ไหนหรืองานที่สตางค์เยอะมากแค่ไหนมันเทียบไม่ได้หรอกกับงานที่มันมีความหมายทางจิตใจ